ผมมีถังอยู่ตรงซอก
เออ เคยเคยอยู่โดนไอ้เหี้ย killer ถังอยู่ตรงซอกกันเลยเลยไม่ออก
กูครับตรงนี้ เอาเต้าเจี้ยวนะ
ปั่นเนินพี่ปั่นเนิน
อะไรกันแน่
ปั่นเนินพี่ปั่นเนินเอาเดินออกก่อน
โอ้โหไอ้กระปูนางกอง ไปบ้านใหญ่ดีกว่า
ไป ไปเขาไปเขา
มันเขาเป็นถังเขาเป็นถังหมดเลย
ไม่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  ถังอยู่ในสองคน
ระวังลงโดนแอบแอบมอง
อืมดูอยู่ดูอยู่
ฆาตกร ไปแล้ว
เดี๋ยวอยู่ ตรงนะโอเคแล้วก็โผล่ เอาเอา ไม่โดนใจเย็น
เอาไอ้เหี้ยไปไม่ได้มาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยตรงนี้สวยเลยตรงนี้หน้าบ้านใหญ่ไว
เฮ้ย บอทไปไหนพี่
แล้วจะแจกมาแล้วจะแจกมามา
เออไป รอแล้วไม่
จริง จริง จริงอ่ะไปเครื่องที่ได้ถัง
มาเลยมามามาเครื่องนี้ เฮ้ยมันสติลมาป่ะเนี่ยกูได้ยินเสียง ไม่ต้องเดินเข้าแถบน้องเดินเดิน
ทำไมอ่ะไม่ได้เดิน
เออไม่ไป
อยู่ผมอยู่ผม
ไปก็ ขับรถไปไหมล่ะ
มันเล็กเลยนะ
เดี๋ยวข้างบ้านหน้าบ้านใหญ่อยากเรือไปไหนก็
อืมพี่
มันจะมีรถวิ่งอยู่บนบ้านใหญ่อยู่พี่ก็มีถอยไปเลย มีตรงตรงบ้านใหญ่มันตรงนี้แต่ก็ไม่น่ามีหรอกวะ
ไม่ทีมนั้นมันก็มีสองทีม ทีมบ้านใหญ่ไม่ได้ บันได
ไป ไปทันมาละ เดินไปเดิน
จีเจนะจีเจ
ก็เวลาไฟทัน เออก็กูดู
มาได้พี่มาได้ดึงได้ เดี๋ยวบอกพี่พลอยก่อน
ต้องทำแผนที่นะพี่
พี่พลอยอยู่ไหนพี่
นี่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 ข้างหลังบ้านใหญ่นี่แล้วแล้ว
มีคนที่ผ่านบ้านใหญ่
ไปเลยไปเลยไปเลย มีแทงมีพี่มีแทง พับไปเลยพี่พับไปเลย ได้ทีเดียว
เอาเครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูให้ เสร็จแม่งมัวแต่วนแล้วเครื่องนี้
วนอยู่ ไปตรงตรง
มีคนปั่นอยู่นะพี่
ฉี่ไปเลยพี่ฉี่ไปเลยฉี่ไปเลย
ไปไปไป
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม เฮ้ยเฮ้ยผีโดดได้ผีโดดได้เมื่อกี้ <laughs> อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม โดนเบอร์เชอร์
ไว้ทุกเพจทุกเพจไว้
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม ผมมันใหญ่ผมมันใหญ่
คนตายไง มันยังแต่แต่น้อง ไม่มีจุดเดียว ต้องเป็นคนเดียวนะ
ล่าง แอล ที ระวัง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  อยู่ผมอยู่ผม
มามามาตรงตรงนี้ตรงนี้
เชื่อ
เป็นคนดูได้ปะ
เพื่อเพื่อ
โอ้ยเอ้ยมันหลุดวันนี้
สองได้พี่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าบล็อกหลุดนะพี่ เอาคนเอาคนไม่เจ็บมาบล็อกพี่ไม่ต้องบล็อก เข้าพี่เข้า พี่มาเลยพี่มีหลุดฮุกไม่ใช่เหรอพี่ คนคนเจ็บต้องมาถีบ มาเรียบร้อย รีก่อนพี่ รีคุกก่อน มาเลย มาเลยพี่มาเลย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 พี่มาเลย ยี่ดูอะไร โอเคโอเค
เฮ้ยไปไปบล็อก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  ร้อยขีดร้อยขีดร้อยขีด
โอเคแล้วโอเคแล้วพี่ดูแลตัวเอง
เป็นได้เป็นได้ คือมันจะได้
อุ้มบอย
มีอุ้มล็อกเครื่อง
เออเปิดมันอีก
สวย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  ต่อแถวไว้มามาต่อมาต่อนี้ปะ
ไม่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 
ยิงยิง
เดี๋ยวผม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 
ยิง
จริงจริงแล้วจริง
อยู่กู
กลับไป นะ
สวย
เจอเลย
ไหนอ่ะ
ไหนสวยนะสวย
ตามกูตามกู
ละปั่นละ
ไปอยู่บนบ้าน
ผมปั่นแล้วผมปั่นแล้วบ๊ายบาย
มีคนอยู่กูยาว มาก่อนดึงนี้ไม่มีใครดึงเนี่ย
เดินหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งกลับมาตามบ้าน
แล้วมาหมดแล้วมาหมด
บ้าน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  บ้านเนี่ย ได้ได้ได้ ดักดักกูดักกูดักกูไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ ไม่เสียชื่อ จะเสียแล้วจะเสียแล้วแต่ว่า นิดเดียวนิดเดียว ย้ายย้ายทิ้ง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 กลับมาหากูทิ้งกลับมาหาตัวเอง ชุบพัง มาดักแล้วพัง เยี่ย
ของแท้ของแท้
เฮ้ยมันหลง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 ไปถอยหลังถอยหลังไปไป ไปไปไป
เอ้ย
เยอะ เอากูไม่โดนกูไม่
กูล่ำกูล่ำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคนตามตาม
โอเคผมปั่นคิวปั่นคิว
ไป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  ที่ที่ลงแกไปอยู่แล้ว ไปไหนไม่รู้นะมองไม่เห็น
มาหาผม กลับปะพี่
เปิดเปิดเปิด
เอาพี่อยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่
ประตูประตูอยู่ด้านกลางกับซ้ายกลาง
โอเคจ้าโอเคจ้า
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ไปที่พี่เลยไปที่พี่เลยกู
ไหนไหนไหน
เออการ การโจมตีกับไล่เวทมนต์
เฮ้ยโนวันกูออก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 
เจอแล้วเลยพี่
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
โอเคโอเคผมเปิดประตูผมออกแล้วผมออกแล้วไป
ไปเลย
ไปแล้ว
แกแก แกอยู่แกอยู่
เปิดประตูได้ ไป
กำลังเปิดพี่กำลังเปิดประตูกลาง ประตูกลางเสร็จแล้วพี่
อ่ารู้เรื่อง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 
พี่บอยวนมาพี่บอยวนมา
เฮ้ยเก้าเก้าเลยเก้าเก้าแล้ว
ไม่ไง
เก้าเก้าเลย ลงลงลง
เก้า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 
ไปห้องใต้ดิน
เก้า เลยลงเลยลงเลย
เจอพี่โนเทคหน่อย เอาค้างไปเลย <laughs> ผีผีค้างไปเลย
ประตูทางกลางก็
เอ้ยพี่ผีมันค้างมาแล้วเหรอ
มันค้างไปแล้ว
<laughs> ผีค้างไปแล้ว
แอนิเมชันแอนิเมชันตอนดึงหลังเนี่ยค้างไปแล้ว
ผีค้างไปแล้ว
ไม่ไม่มีแรงไม่มีแรงของกูเหลือกล่องเหลือกล่อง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 มีอะไรมีอะไรเอาไปแล้วแต่ กล่องเหลือกล่องเหลือ
เฮ้ยโมโหโมโห โมโหตีมั่วไปเลย
หนึ่งบวกหนึ่ง
มันค้างไปเลยพี่
กูไอ้เหี้ยถอดออกหมดแล้วแต่กูยังถอดของเล่นอยู่เลย
โคตร โคตรกาวเลยไอยพี่หลุมหลุม กำลังจะลุกแม่งก็ระเบิดอีก อยู่ผมอยู่ผม
มันอยู่ตรงศาลาเนี่ยบอย
อยู่แอลที
ศาลาสองตัว
พี่อยู่ แอล ที
ที่กำลังมาบ้านใหญ่
อยู่ผมอยู่ผม
เกมฮัลโหล
ว่าพี่ว่า
อยู่กับพี่ปะ
มันไป แอล ที อะพี่
ไอ้เกม
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
พิมพ์ให้ในดีกับบอยไป ใน Discord อ่ะไอ้เกมไม่สนใจหรือว่าไม่ได้ บ้านใหญ่ห้าสิบ
อยู่อยู่แมทเทพพี่ เดี๋ยวไงไม่ได้ยินเสียง
ไอ้เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยวกูจะ เอาไปหาเก็บไปไกลๆไปไกลๆ
ได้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  อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
กับมึงไงกับปี
<laughs> อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
เดี๋ยวเรื่องบอกเรื่องบ้านใหญ่อีกแล้ว
ผมปั่นให้ผมปั่นให้
มาแล้ว เวงเวง
เฮ้ยมามาพี่มามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปแล้วไปไปแล้ว
แรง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  แรงแรง
ต้องแขวนแล้วนะพี่อย่าไปเสี่ยงหามันยากนะ
ยัดเฟืองยัดเฟืองแล้ววัวยัดเฟืองแล้วยัดเฟืองแล้ว คิด คิดตัดรอบข้างในเข้าไว้
ผมเดินชิวเดินชิว
จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วมันจะเต็มแล้ว
โอเคพี่โอเคพี่โชคดีโชคดี
ทิ้งกูแล้วไปบ้านใหญ่
โอ้ยเหี้ยเครื่องจะเสร็จแม่งงปันดาเบอร์เต็ม
<laughs>
มันไม่ ที่แม่ที่มา
เฮ้ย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  ปัดระเบิดรัวๆปัดระเบิดรัว
มีจังหวะอยู่ เอา
ไปเลย ไปเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย ไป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  ไปประตูไปประตู
ประตูไหนอ่ะ
ๆผมเปิดสาย
ทำได้อย่าเปิด
บนประตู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 บนบนกลาง
เฮ้ยอยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูมันมาดูอีกเกมดูอีกเกม ว่ามีต้องว่าต้องมีคนโดนจับแทงอันนี้ธรรมดาหรือแรงอ่ะ
แรงพี่
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตูให้มันได้ออกแล้ว
ไล่ออกเลยไล่ออกเลยพี่
ออกแล้วได้ออกแล้ววิ่งเลยวิ่งออกเลย
ไม่ไปดูนะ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 
ระวังมันแทงจับแทงนะพี่
ไปดูนะ
เอาให้ออกอะ
เอานี่ เสียเสียลูกค้าได้ยังไงอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ
นี่นี่นี่
โดนโดน
นี่
วางอ่ะ
ฟ้าใครอย่าฟ้าใครเปิดประตูอีกประตูดีกว่า
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่เอา
บายบาย
<laughs>
กูตายจริงกูตายจริง
พับทิ้ง
ไม่จริงแล้ว ไอ้แน่นไอ้คนโดนฟ้าคออ่ะ ประตูอยู่ไหนอีกบ้างอ่ะ มีใคร มีใครคน
ไลบอลพี่ไลบอล
ไหนบอลที่อะไรวะ
ไลบอลพี่ไลบอลแต่เป็นขั้นหนึ่ง
จริง
ไม่เชื่อพี่ดูดิ นี่ไงไม่ไลบอลเหรอโดนไปก่อน
กูว่าไง ตัว
ไม่ใช่ไลบอลก็โดนไปก่อนนะ
เอาได้แล้ว
ว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมีใครสักคนที่โดนกวาด
บอลบอลเลยไม่อยากโดนคว้า
ออกได้ไม่ออก
มันมองใส่กูอะ
เนี่ยพี่ดูไม่ใช่ไลบอลอะไร
เอาก็บอก แล้วก็กดธรรมดาเลย